คือเราเคยได้ยินเสมอนะคะว่าบุญคนไหนทำคนนั้นได้ กรรมคนไหนทำคนนั้นก็ได้ บางทีเราก็ได้ยินนะคะพระอาจารย์บอกว่าพ่อเจ้าชู้มาก ดูสิลูกสาวเลยถูกหลอกเลย เห็นไหมกรรมมันมาตกกับลูก ก็เลยสงสัยพระอาจารย์มันไม่ใช่กรรมใครกรรมมันใช่ไหมคะมันกรรมพ่อตกมาถึงลูกหลานได้ด้วยเหรอคะพระอาจารย์
จริงๆความเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยนะคนไทยยังเราเข้าใจผิดหรือมองด้านเดียวกันอยู่มากนะเพราะฉะนั้นคนก็เลยมีความเชื่อแล้วก็เชื่อกันจริงๆจังๆด้วยนะเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นกรรมถึงตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาเบื้องต้นก่อนกรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำ แบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือถ้าเราทำกรรมดีหรือทำความดีเนี่ยเรียกว่ากุศลกรรม ส่วนถ้าเราทำไม่ดีทำความชั่วอย่างไปเจ้าชู้ผิดศีลห้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราเรียกว่าอกุศลกรรมคือกรรมที่ไม่ดี ทีนี้เวลาเราทำกรรมดีกรรมไม่ดีเนี่ยในทางพุทธศาสนาเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ถามว่ากฎแห่งกรรมก็คือทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงยืนยันก็คือเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมของตนหมายว่าเราทำอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นทีนี้ที่คนเชื่อกันว่าพ่อทำแต่ตกถึงลูกจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาเนี่ยใครทำคนนั้นก็ได้เหมือนกับเราทำบุญเนี่ยเราก็จะได้บุญกุศลติดตัวของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของกรรมต้องทำความเข้าใจว่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หมายความว่าเรานี่แหละเป็นเจ้าของแห่งกรรมเราทำอย่างไรได้อย่างนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเราจะบอกว่าเนี่ยเราทำกรรมอันนี้ไว้นะแต่ว่าเราไปทำความดีอันนี้ไว้แล้วก็เอามาลบกันมันลบไม่ได้กรรมก็เป็นส่วนของกรรมบุญก็เป็นส่วนของบุญเพราะนั้นก็ให้ญาติโยมเนี่ยได้ตระหนักยึดมั่นในพระรัตนตรัยแล้วก็สร้างกรรมดีกันมากๆนะเราก็จะได้ไม่ต้องไปรับผลของกรรมทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเจริญพร
จริงไหม